ว่าแยกไปแล้วสุดท้ายคุณเอาไปรวมกันเหมือนเดิม หลักการที่ถูกต้องมันจะไม่ได้แยกแค่สาม
ขอประนดก้มกราบอภิวาท แทบพระบาทบุษบงทรงฉลอง ใต้พระบาทร่มรื่นชื่นละออง
ของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สอง เพื่อเชื่อมโยงประวัติศาสตร์ ศิลปะวัฒนธรรม
ที่ทำการปกครองอำเภอสวรรคโลก และวัดโบสถ์เมืองบางขัง ผู้นำชุมชนประชาชน
ชุดการแสดงนะคะก็จะมีการแสดงรำวง
หลายๆอย่างเนี่ยทำให้เรารู้เลยว่า แดนนี้ตรงนี้เป็นที่ที่คนไทย ต้องกลับมารำลึกถึงคุณูปการ
ครับ
ประมาณนี้นะคะแล้วก็ถ้าจะต่อ
ผมแต่กลัวความผิดนั่นแหละเจอที่มณฑปท่านพระครูท่านเป็นคนคนที่เอ่อ เมืองล่ง กับลุงเผยอ่าอันนี้ต้องลิงก์กันลุงเผยคนบ้านนี้คนรู้จักแต่จะว่าคนที่ลิงก์กันกับลุงเผยผันถ่ายท่านเสียแล้ว ท่านก็นำมาถวายวัดไว้สององค์เก็บไว้หนึ่งองค์แล้วก็ข้อมูลศิลปากรเป็นตานี่ฮะ ตาศิลปากรที่ไป search มาจากเน็ตจากเอ้าเหมือนของเราเลยบอกว่าพระสมัยทวารวดี เป็นของล้ำค่าหายากมากอยู่ในยุค หนึ่งพันสามร้อย ปีถึง หนึ่งพันห้าร้อย ปียุคเขมรรุ่งเรืองพบได้ที่นครเมืองบางขลังยุคต้นของเมืองสุโขทัยที่มา
ในอดีต เมืองบางขลังไม่ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานในปีพศ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด ที่มีพระราชบัญญัติโบราณสถานครั้งแรกของประเทศไทยนะครับ เพิ่งมาขึ้นเมื่อประมาณปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ นี่เอง
ที่นี่สวยสมมีถ้ำลมและมีถ้ำวัง ใบยาสุดยอดตัวพ่อที่นี่ชื่อดัง มาเที่ยวจะไม่ผิดหวังชื่อเด่นดังดินแดนคนดี ท่องเที่ยว พิพิธภัณฑ์ล้ำค่า